เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราขี่หลังควายชมทุ่ง หุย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  ไม่มีควายเลย ถ้ามีควายสักตัวนึงก็คงจะดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงเลยนะน้าหนวดน้าหนวดก็คล้ายๆกันทุกวันแล้ว <laughs> ควายน่ารักนะครับ น้าหนวดถ้าเป็นควายก็เป็นควายถึกผู้น่ารักอะไรแบบนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน โอ้แดดดีมากเลยวันนี้ร้อนเผา คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานผมลืมไปนิดหนึ่งเมื่อวานนะครับ ลืมไปนิดหนึ่งก็คืออธิบายไม่หมดนะฮะ อ่าเป็นคลิปการ ริดใบ ให้ปุ๋ย นะครับกับหม่อนของเรา นะฮะทีนี้บังเอิญว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับแกมาสอบถามใต้คอมเมนต์พอดีเลยว่าน้าหนวด อ่า ริดใบใส่ปุ๋ยแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วไม่ตัดกิ่งเหรอ เออคำถามนี้ นะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลย นะฮะบางบางบางทีบางท่านเนี่ยนะครับ อ่าก็อาจจะอยากรู้เหมือนกันบางท่านไม่กล้าถามมานะครับบางท่านอาจจะเจอมาประสบการณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้าหนวดก็เลยมาชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าคุณพี่ที่ถามมาเนี่ยบอกว่า คือของตัวเองเคยทำแบบนี้แหละริดใบ นะใส่ปุ๋ยให้น้ำแล้วทีเนี้ยทีนี้มันแตกเฉพาะยอดยอดบนเนี่ยแตกเฉพาะยอดแบบนี้นะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยตาเขาจะไม่แตก นี่คือเป็นหนึ่งสาเหตุนะครับที่ ทำไมเราต้องถึงต้องโน้มกิ่ง ของหม่อน การโน้มกิ่งก็คือเป็นการกระตุ้นตาข้างล่างเนี่ยให้แตกด้วยมันโค้งตรงไหนมันก็จะแตกตรงนั้นได้ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าหม่อนของน้าหนวดแปลงนี้นะครับมัน ลักษณะทรงของเขาก็คือพุ่มและก็เตี้ย นะทรงพุ่มเตี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้โน้ม นะฮะแต่กิ่งเนี่ยถามว่าตัดไหมนะครับ กิ่งเนี่ยนะฮะผมจะเลือกตัดเฉพาะ กิ่งที่เป็นกระโดงที่ยาว สูงขึ้นไป เลยเลยหมู่ไปเยอะๆอะไรแบบนี้นะฮะเนี่ย นี่เหมือนตรงนี้นะครับผมจะตัดนะฮะ สังเกตนะครับเนี่ย พวกนี้แต่ก่อนยาวมากยาวขึ้นข้างบนฟูดอยู่นี่ อันนี้เราตัดแล้ว นะครับเราจะเลือกตัดเฉพาะกิ่งที่มันยาวเกินไป นี่เหมือนแบบนี้ อ่าเดี๋ยวน้าหนวดตัดก่อนนะเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว เดี๋ยวนี้เราก็จะตัดนะครับ อ่า ตัดไปแล้ว เนี่ยนะครับ ก็คือให้ให้เขาเนี่ย มีทรงที่ ค่อนข้างที่จะเสมอกัน นะฮะ และการตัดกิ่งเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะฮะคือถ้ากิ่งมันยาวเกินเนี่ย นะครับกิ่งยาวเกินข้อเสียของกิ่งที่ยาวเกินคืออะไร คือ เวลา อ่า เขาเริ่มแตกยอดเนี่ย นะครับ น้ำเลี้ยงมันจะส่งไปเลี้ยงเนี่ยไม่ถึงนะฮะที่สูงเกินน่ะ พอน้ำเลี้ยงส่งไปเลี้ยงไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึงไม่พอคือการเลี้ยงเลี้ยงยอดของของหม่อนเนี่ยนะครับหรือว่าพืชเนี่ย คือยอดไหนที่แตกตาก่อนเนี่ยเขาก็จะส่งไปเลี้ยงยอดนั้นถ้าน้ำเลี้ยงไม่พอเนี่ยนะครับเขาก็จะเลี้ยงแต่เฉพาะยอดบนจะแตกตาได้เฉพาะยอดบน ยอดด้านล่างเนี่ย ก็จะไม่แตกตา พอยอดด้านล่างไม่แตกตาทีเนี้ยนะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่ายิ่งแตกตาน้อยเนี่ย ความดกของหม่อนเนี่ย ก็น้อยลงเหมือนกัน นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้น้าหนวดเริ่มตัด นี่นะฮะเราสังเกตนะครับ ไอ้ที่เลยยาวหมู่ไปเนี่ย เราก็จะตัด นี่ ตัดทางนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตะกี้ผมตัดไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็เริ่มกลับมาคัดมัน <laughs> นะ เออ พอเริ่มตัดไปเนี่ยผมตัดไป ทีนี้ผมนึกขึ้นได้นะว่า เออมีเพื่อนๆถามมานะครับ พอนึกขึ้นได้ก็เลยต้อง มาลงให้ดู นะครับการตัดกิ่งเนี่ยนะครับก็คือ การลด กิ่งของเขาเนี่ยให้สั้นลงเพื่อ ให้น้ำเลี้ยงเนี่ยนะครับ เพียงพอต่อการไปเลี้ยง กิ่ง นะครับเพียงพอต่อการไปเลี้ยงกิ่งนะฮะเพิ่ม ปริมาณการแตกแตกแตกตา นะของมะเดื่อนะครับเอ้ยไม่ของมะเดื่อไม่ตายแล้วของหม่อน <laughs> มะเดื่อ เมื่อเช้าลงคลิปมะเดื่อไป สลับกันกับหม่อนมั่วหมดแล้วตอนนี้ เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยแต่ถ้าเขาไม่สูงเกินไปเนี่ยก็ไม่ต้องตัดนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ จะทำให้หม่อนของเราเนี่ย นะครับมีความสูงเฉลี่ยที่ ค่อนข้างที่จะเท่ากันแล้วมันก็จะสวยงามเวลาแตกยอดเนี่ยเขาก็จะเสมอกันนะครับ ตัดนะครับ มือซ้ายก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่า นี่ เดี๋ยวมาดูกิ่งที่น้าหนวดตัดไว้ นี่ นี่คือกิ่งนะครับ กิ่งพวกนี้กิ่งปลายๆแบบนี้ก็คือส่วนมากก็จะจะมีผลติดมาด้วยเนี่ย เวลาเรา เสียบ นะครับเอาไปเสียบเนี่ยมันก็จะ ติดผล นะฮะเราก็ ตัดนะครับ เลือกตัด ให้เขาค่อนข้างที่เสมอกัน เนี่ย ตัด และที่สำคัญนะครับเนี่ยที่หลายๆท่านถามว่าการทำหม่อนเนี่ยมันจะไปได้รอดจริงหรือเปล่า นะฮะ มันจะปลูกเป็นพืชที่ สามารถจะ เลี้ยงครอบครัวได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ตอบได้เลยว่าสำหรับผมนะตอนนี้นะครับก็คือ หม่อนเนี่ยกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว นะครับและกิ่งที่เราตัดเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ ก็จะมีคนที่เขา สนใจที่ได้กิ่งพันธุ์เนี่ย เอาไปเสียบเอาไปติดตาเอาไปปักชำก็แล้วแต่ นะครับมันก็เลยกลายเป็น อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการสร้างรายได้ของเรา นะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางจริงๆแล้วน้าหน่วยจะตัดไปเสียบนะเสียบกิ่งพวกนี้มันน่าเสียบมากเลย นะครับแต่ทีนี้พอบางคนเขาเห็นปุ๊บเนี่ย นะครับเขาก็มีความสนใจอะไรแบบประมาณนี้นะ นะครับก็เลยบอกว่าเนี่ยนะครับสำหรับท่านที่ นะฮะยังไม่ได้ลงมือทำหรือว่าท่านที่กำลังคิดพิจารณาอยู่การการคิดอ่าหรือว่าการ ศึกษาก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สำหรับการทำสวนสำหรับ การที่จะเป็นเกษตรกร นะครับแต่สำหรับหม่อนเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือการลงทุนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะฮะสองก็คือเวลาเราจะลงมือทำเนี่ยนะครับ ให้เราเริ่มจากน้อยๆนะครับเริ่มจากน้อยๆค่อยๆทำค่อยๆขยายไป นะครับอย่าจับผูจับผัน เริ่มปุ๊บแล้ว ลงเยอะๆเลยแบบนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับถ้าสมมติ ในในกรณีของท่านที่ที่ที่ทุนน้อยนะครับแต่ว่าท่านที่มีทุนเนี่ยอันนี้เขาไม่มีปัญหาเขาสามารถจะเนรมิตได้นะครับ อ่ะนะฮะวันนี้ก็นะครับ ถามว่า เดี๋ยวอีกนิดนึงถามว่าการที่ เราจะสร้างรายได้จากหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่เนี่ยรายได้มันจะเข้ามาทางไหนบ้าง นะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะฮะประสบการณ์ส่วนตัวของน้าหนวดเลยหนึ่งก็คือการทำผลผลิตนะครับสองก็คือการทำต้นพันธุ์นะครับสามก็คือขายกิ่ง อะไรพวกนี้นะฮะก็ก็จะใช้ได้อันนี้ไม่ได้มามามาโฆษณาขายนะครับแต่ว่ากำลังจะมามาบอกเพื่อนๆเพราะว่าหลายๆท่านก็สอบถามมาเหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้จริงหรือเปล่ามันจะอันนั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้อย่างที่ท่านหนวดบอกนะครับเพราะผมผมก็เริ่มต้นจาก คนอื่นก็เริ่มต้นจากศูนย์ บางคนเริ่มต้นจากหนึ่งบางคนเริ่มเริ่มต้นจากสิบแต่ว่าน้าหนวดเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบนะครับ ผมเริ่มต้นจากติดลบซึ่ง ไม่มีอะไรยังยังดีกว่าติดลบนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ขอ อ่าเป็นกำลังใจกับทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับที่ กำลังทำการเกษตรอยู่ไม่ใช่เฉพาะหม่อนนะครับแต่ว่าในในแนวทางของน้าหนวดก็คือผมทำหม่อนอยู่ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับก็แนะนำไปนะครับ อย่าทำเยอะค่อยๆทำเล็กๆน้อยๆ นะฮะก็สู้ๆกันก็แล้วกันนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะถ้าสมมุติว่าเราตัดแล้วเนี่ยนะครับ ตัดให้ อ่า ทรงเขาเนี่ยมันเสมอกันเวลามันแตกพุ่มมาเนี่ยมันมันจะได้แตกทรงสวย นะครับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยจริงๆแล้วกิ่งก็ไม่ต้องไว้เยอะแต่ว่าที่ผมไว้เนี่ยนะฮะก็คือกิ่งเล็กๆพวกนี้มันสามารถจะติดผลได้อันนี้ผมไว้ดูผลเขาเฉยๆ นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าเราจะทำทรงจริงๆนะนะครับกิ่งเล็กเราไม่จำเป็นต้องทำไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บไว้ก่อน นะฮะแต่อันนี้คือเก็บกิ่งเล็กไว้พอเราดูผลพอหลังจากดูผลแล้วเราค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่ง นะครับอ่าขอบคุณทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับมีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของมัลเบอรี่ก็สามารถจะสอบถามมาได้ที่น้าหนวดนะครับ ทางช่องใต้คอมเมนต์เลยหรือว่าทักไปทาง เพจนะครับเพจมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม นะครับหรือว่าจะไปทางช่องทาง ทางไลน์นะฮะทักไปทางไลน์ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ นะครับก่อนจากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นด้วยนะฮะไปดูได้นะครับ ช่องนี้ก็สนุกสนานช่วงนี้น้าหนวดทำมะเดื่ออยู่นะครับใครที่ว่างๆนะฮะหรือว่าต้องการที่จะติดตามน้าหนวดก็เชิญได้ทางช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นอีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อมนะครับ ช่องพี่ต้อมอันนี้อาจารย์ของน้าหนวดเลยไอดอลของน้าหนวดนะครับ ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปดูวิธีการขยายพันธุ์พืชผักผลไม้ต่างๆการปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกผักนะครับแล้วก็การทำจุลินทรงจุลินทรีย์ นะฮะก็ไปดูได้ทางช่องนี้ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณมากมาย ที่ให้เกียรติตามรับชมรายการอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ